สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศถนนพระรามสอง ขาออกนะครับ จากตีนทางด่วนดาวคะนอง ไปบางขุนเทียนนะครับ ก็เป็นแนวก่อสร้างนะครับทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ เป็นทางด่วน ที่เชื่อมมาจากทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับด้านใน แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับตรงวงแหวนตะวันตก ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ แล้วก็จะต่อไปอีกที่ ต่อจากต่างระดับบางขุนเทียน ไปถึง ต่างระดับเอกชัยนะครับตรงตลาดมหาชัยเมืองใหม่ สำหรับการก่อสร้างช่วงนี้ ก็หยุดนะครับ ยังไม่มีการก่อสร้างนะครับเขาหยุดไปก่อน หยุดมานี่น่าจะได้สักสองอาทิตย์แล้วมั้งที่เขาหยุดนะ รัฐบาลให้เขาหยุดทำไปก่อนนะครับเพราะว่า ควบคุมโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า ปิดแคมป์คนงานอะไรอย่างเงี้ย ก็บางมดนะครับจากบางมดก็เข้าท่าข้ามนะครับอยู่ใน ท้องที่ของสน.บางมดแล้วก็ต่อไปด้วย สน.ท่าข้ามนะครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็วิ่งกันได้เรื่อยๆวิ่งสบายเลยล่ะ เพราะว่าเขาไม่มีการก่อสร้างนะมันไม่มีรถวิ่งเข้าออกในไซต์งานนะครับ มันก็เลยทำให้รถ ไม่ติด ข้างหน้านี้ก็เป็นห้างบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีเซ็นทรัลพระรามสองนะครับอยู่ตรงข้ามกัน เขาก็ทำสกายวอล์กนะเป็น สะพานลอยนี่แหละเชื่อมถึงกันด้วยนะครับ สำหรับห้างบิ๊กซีกับเซ็นทรัล ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับสำหรับถนนพระรามสอง ขาออกนะครับจาก บางมดนะครับ มาที่ ท่าข้ามแล้วก็มา บางขุนเทียนนะครับ บางจุดเขาก็ยังไม่มีการก่อสร้างนะ ผมก็ยังมองไม่ออกว่าเขาจะเสร็จ กันยังไงนะครับ เพราะว่าจุดนี้ยังไม่มี บริษัทรับเหมาเข้ามา จัดการเลยนะต้นไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่คือรูปแบบเดิมๆของถนนพระรามสองนะ ในอนาคตข้างหน้านะครับก็จะเป็นทางยกระดับ เปลี่ยนสถานะนะครับ ยกระดับขึ้นมานะครับจากถนน สิบหกเลนนะครับเป็นถนนยี่สิบสองเลนไปเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับคลิปต่อๆไป ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Bao rin ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ